สวัสดีครับผมพบกับช่องพลายเบ็น Channel นะครับผม วันนี้เรา เอาน้องช้างเรานะครับผมมา ปลูกป่านะครับผม เดี๋ยว มองดูก่อนอยู่ตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวเติมเดินตามหาก่อนแป๊บหนึ่งครับผม วันนี้เราพารถถังมาเที่ยวป่านะครับผมวันนี้ มาพบกับบรรยากาศ ทุ่งนะครับนี่ก็คือที่ที่อยู่นะครับผมต้นไม้นะครับผมป่า นะครับผมอุดมสมบูรณ์นะครับผม ก็ เราก็จะพาน้องช้างนะผมมาออกกำลังกายนะผมแล้วก็มา กินของป่านะครับผมคือต้นไม้ พวกต้นไม้พวกหญ้านะครับผมที่อยู่ในป่านะครับผมอาหารธรรมชาตินะครับผม ก็ให้น้องช้างเขาได้สัมผัสธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยว อยู่ตรงไหนนอนี่ มามัดเมื่อเช้านะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตาม เดินดูรอบๆก่อนนะผม ให้แม่ดูนะผมบรรยากาศนะครับผมหรือว่าแอบหลับหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเดินเบาๆครับ ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงแล้ว ทางไหนนะครับผมดู ฝั่งนี้ครับ นี่ครับผม เบน นี่ครับผม โอ้ อยู่กับกอไผ่อยู่กับกอไผ่นะครับผม เดี๋ยวสับปะรดก่อนนะผมแล้วก็มีสับปะรดของเรามาด้วยนะครับผม เพื่อให้น้องช้างเราได้ ทานไปด้วยนะครับผมทานสับปะรดไปด้วยทาน ของป่าไปด้วยนะครับผมก็คือกอไผ่หญ้านะครับผม โอ้ <laughs> เรียบร้อยเลยอ่ะครับหน่อยเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับหน่อย กลับเร็ว ดีใจไหมดีใจไหมกลับบ้านไหม กลับไหม รถทาง ทาง ทาง ไหนอ่ะ ไม่อยากกลับหรือเปล่าทางเร็ว ทาง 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 ไอ้ <coughs> นี่นะครับผมก็ได้ทานนะครับผม นี่ทานต้นไม้ทานกอไผ่นะครับผม ธรรมชาติต้นไม้ผม <coughs> วันนี้เราพา เจ้ารถถังนะครับผมมาสัมผัสธรรมชาตินะครับผมที่ป่านะครับผม โอ้ยดู สดชื่นสดชื่นนะครับผมอากาศสดชื่นมากเลยนะครับผม ก็แต่ก่อนนะครับผมเจ้ารถถังก็อยู่บริเวณป่านี้นะครับผม เพราะว่าเราไม่มีบ้านนะครับผมแต่ก่อนนะครับผมแล้วก็อยู่บริเวณป่านี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ก็บางครั้งนะครับผมกลางคืนบางครั้งนะครับผมบางคืนก็มี เพื่อนช้างนะครับผมหลุดมานะครับผม มาหานะผมแต่ก่อนก็มาหาเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าอันตรายนะครับผมผูกป่า ถ้าเราผูกกลางคืนก็ไม่ได้นะครับผมตอนนี้เรามีบ้านแล้วแล้วก็เอากลับบ้านนะครับผม ถ้าไม่มีบ้านเราก็ต้องจำเป็นต้องผูกป่านะครับผมให้กับน้องได้อยู่ป่านะครับผม เออดูดูสดชื่นสดชื่นครับดูมากสดชื่นมากเลยนะครับผม เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะผม ให้กับน้องๆนะผมได้สัมผัสป่านะผมดูบรรยากาศเขียวขจีมากนะผมมี มีกอไผ่มีหญ้าด้านล่างนะครับผมที่น้องช้างได้ทานนะครับผมมีทุกอย่างเดี๋ยวอยู่ไปดูข้างหลังนะครับผม หากอไผ่หมดแล้วมั้งเจ้ารถถังเรา <laughs> ดูรอย โอ้เรียบร้อยนะครับผมหากินต้นไม้กินหญ้าหมดเลยนะครับผม <coughs> โอ้นี่นะครับผม สัมผัสธรรมชาตินะครับผมสัมผัสธรรมชาติน้องช้างเราได้สัมผัสธรรมชาตินะครับผม ก็น่าจะได้นอนกลางวันอยู่นะครับผมตอนนี้น่าจะได้นอนอยู่กลางวัน ว่าอากาศร่มเย็นเงียบสงบนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะพาเจ้าถังเรากลับบ้านนะครับผมวันนี้ มาสัมผัสบรรยากาศแค่นี้นะครับผมต่อวันนะครับผม งานต่อครับผม ดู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  จะอยากกลับบ้านไหมนี่ จะกลับบ้านหรือเปล่า <laughs> ดู โอ้ ติดใจติดใจป่านะครับผมติดใจป่านะครับผมดู โซ่ขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็จะพาน้องกลับบ้านนะครับผมนี่ครับผมเอา จะกลับไหม เออดู กินข้าวไผ่กินข้าวไผ่ครับผม เป็นธรรมชาตินะครับผมเป็นธรรมชาติของช้างนะครับผมก็ต้องสัมผัสป่านะครับผม นี่นะครับผมเจ้ารถถังของเรา ไม่อยากกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> ดูดูดู กินกอไผ่ไม่อยากกลับบ้านแล้วครับผม ดูครับผมแม่แม่เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว กลับบ้านไหมไม่อยากกลับนะครับผมโอ้ยดู ติดใจป่านะครับผม นี่ครับผมธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม <coughs> ให้น้องช้างได้สัมผัสธรรมชาตินะครับผมเอา มาเร็วๆจะกลับบ้านไหมนี่ มาเร็ว อ่ะกลับบ้านกลับบ้านกันเร็วๆเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็วมากลับบ้านเร็วๆไม่อยากกลับแล้ว ไม่อยากกลับแล้วลีลามากเลยครับผมตอนนี้ เออป้าป้าเร็วเร็วเร็วช้างเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว <laughs> ไม่กลับไปได้นะครับผมอันตรายนะครับผม อันตรายครับผม อันตรายนะครับผมเพราะว่ากลางคืนก็ไม่รู้ว่าช้างเชือกไหนจะหลุดมานะครับผม ก็ต้องเอาน้องช้างกลับบ้านผมมาสัมผัสธรรมชาติ <coughs> กินหญ้ากินกอไผ่กินต้นไม้ตามธรรมชาตินะครับผม ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับผม มาเร็วๆ <coughs> โอ้ย ไม่อยากกลับบ้านแล้วผมดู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 โอ้ยไม่อยากกลับบ้านนะครับผม อยากอยู่อยากอยู่ป่านะครับผมแต่ว่าอันตรายนะลูกอยู่ป่าไม่ได้ครับผมมีบ้านแล้วกลับไปอยู่บ้านนะครับผมก็ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันออกมานะครับผม ให้น้องได้สัมผัสธรรมชาติได้กินต้นไม้ต้นไผ่ตามธรรมชาติต้นไม้ธรรมชาติหญ้าธรรมชาตินะครับผม นอกจากหญ้าที่เราปลูกแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อาการอาการช้างอยากอยู่ป่านะครับผม โอ้ยเนาะไม่อยากกลับบ้านนะครับผม <laughs> มาเร็วมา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  ดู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 ครับแม่แม่ดูดูลีลามากเลยไม่อยากกลับเลยนะครับผม โอ้ยเนาะ <laughs> คือแบบความสุขนะครับผมสัมผัสความสุขนะครับผมตามธรรมชาติน้องช้างกับป่านะครับผมก็เขาเป็น สัตว์นะครับผมเขาต้องอยู่ในป่าด้วยอยู่ในบ้านด้วยนะครับผมแต่ว่าเป็นช้างบ้านนะครับผม ก็ให้เขาคลึงกับธรรมชาตินะผมไม่ใช่อยู่กับคนอย่างเดียวนะครับผมของเรานะครับเอ๊ะมาเร็วมา ไม่มาไม่มาแล้วครับผมไปทางนู้นแล้วครับผมไม่ไม่โอ้ยไปทางนู้นแล้วนะครับผม ดูดูดูกินกอนี้ไปกินกอนู้นต่อนะครับผม ดู นี่ผมไม่อยากกลับบ้านครับผม โอ้ยเจ้ารถถังไม่อยากกลับบ้านนะครับผมวันนี้ ทำไงดีแม่แม่เอาอะไรมาล่อดีครับผม <laughs> ครับผมก็ ก็เป็นธรรมชาติของช้างนะครับผม ที่อยากจะอยู่ป่านะครับผมอยากจะ สัมผัสชีวิตป่าบ้างนะครับผม แต่เราก็มาสัมผัสนะครับผมเพื่อให้เขาคลึงกันนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศครับผมเราทำทุกอย่างครับผมเพื่อให้ความสุขของน้องช้างดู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 โอ้ยดู ก็ธรรมชาตินะครับผมทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ยไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับผม ที่ให้กำลังใจเรานะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม